สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาครับพอดีได้ลำโพงบลูทูธตัวนี้มานะฮะ ลูกค้าบอกว่าแจ็คชาร์จมันหายไป หายังไงก็ไม่เจอหายังไงก็ไม่เจอ ก็อยากจะให้ช่างวิทย์หาให้ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะ ข้างในนี่นะครับตรงชาร์จเนี่ย มันหาไม่เจอนะครับตัวนี้เนี่ย โอ้ยมันแกะถูกแกะผิดทางนะครับ เนี่ย เห็นแต่รูมันไม่มีตัวแจ็ค สงสัยจะอยู่ข้างในครับ ลูกค้าพยายามงัดหาแล้วนะไม่เจอนี่เนี่ย โอ้โหนะครับเดี๋ยวเรามาหากันดีกว่านะครับ แจ็คชาร์จมันจะอยู่ยังไงนะครับนะ โอ้เมื่อกี้เนี่ยผมกุมงัดด้านนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> ด้านนี้นะครับโอ้ตาบ่มื่นเบิ่งคักน้ำมองให้แกก็มีอยู่นี่ <laughs> คักไรเอาดูข้างในกันครับ ทีนี้เราก็มาดูว่า แจ็คมันจะอยู่ไหนนะครับ ดับแรกเนี่ยต้องแกะออกมาดูก่อนนะครับ นี่นะฮะลายเนี่ยครับ ยี่ห้อโอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะ มาดูกันนะครับเพื่อนมันจะเป็นยังไงนะ จะอยู่ข้างในไหมนะครับไอ้แจ็คเนี่ย จะมีไหมนะครับ หรือว่าแจ็คเขาจะไปซ่อนอยู่ที่อื่นนะเพื่อนนะ โอ้ไม่เห็นมีแจ็คเลยนะครับ น่าจะหล่นหายไปแล้วนะเพื่อน ไม่งั้นก็เข้ามาข้างในเครื่องแล้วก็หลุดหายเข้าไปเลย นะ ก็ว่ากันไปละนะครับ โอ้ยไม่มีเลย อ่ะหมุนน็อตออกนะครับหมุนน็อตสกรูน็อต นะครับแล้วก็ตามไปไปดูแจ็คเขา อันดับแรกแล้วไม่เจอเลยนะครับนะ ไม่มีเลยนะครับนะ <laughs> รื้อออกมาเลยครับต้องรื้อออกมาทั้งหมดนะครับ ทำไปนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้เนาะ ดูดีด้วยนะเดี๋ยวผ้ามันขาดนะเพื่อน โอ้หลุดง่ายเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็เอาผ้านี้ออกนะครับแล้วก็ตามด้วยน็อตนะครับ แก้เสื้อมันนะครับนะ แก้เสื้อ แค่เสือมันเนี่ย เห็นไหม ถึงจะเห็นรูน็อตนะครับ แล้วทีนี้เราก็พยายามถลกเสื้อเขาออก ถลกหนังเขาออกนะครับอยู่ไงบ้างก็ว่ากันไปนะ ตัวนี้ต้องระมัดระวังนะเดี๋ยวเสื้อขาดนะครับเดี๋ยวเสื้อขาด เราทำได้ละแต่ว่าต้องระมัดระวังหน่อยเดี๋ยวเสื้อขาดนะครับเนี่ย ว่ากันไปนะครับถอดเสื้อเขาออกนะครับนะ ค่อยๆถอดนะครับเสื้อลอกคราบออกคราบงูเขาเนี่ย งูเหลือมป่ะเนี่ย งูเหลือมไป ลายงูเหลือมนะครับ ทีนี้ก็ หมุนน็อตออกก็จะตามมาถึงจุดนี้ที่จะบัดกีแจ็คได้นี่ไหนไหมโอ้อยู่ลึกเหมือนกันนะ ถอดลายเสื้อลายงูเหลือมออกแล้ว ก็อย่าลืมตรงนี้ด้วย นี่นะ เนี่ย โอ้ยขาดซะเนาะ ขาดไม่ได้นะครับไม่ได้ขาดห้ามขาด เพราะว่าขาดนี่แก้ไขลำบากนะไอเนี้ย แต่เขาก็ทำมาเหนียวมากอยู่นะครับนี่เห็นไหม นะครับ เลาะมันออกครับ โอ้ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยครับเพื่อนเอ้ยก่อนที่จะตามหาแจ็คชาร์จเห็นมันต้องตามเข้าไปขนาดนี้เนี่ย มีง่ายกว่านี้ไหมมันก็ยังไม่ได้ง่ายขนาดนี้เพราะว่ามันอยู่ข้างในอย่างเงี้ยมันต้องแกะอย่างนี้ออกก่อน นี่นะ เห็นไหมแจ็คทีนี้ โอ้ยยังไม่เห็นเอาต้องไปแกะอีกครับแกะด้านนั้นอีกนะ เอาแกะออกสองข้างแล้ว นี่เอ้ย เห็นไหมแจ็คทีนี้ ไม่เห็นมีแจ็คเลย นะครับนี่แหละครับ เป็นที่ที่จะเอาแจ็คตัวใหม่มาใส่นะครับถึงจะเห็นบอร์ดเนี่ย แจ็คตัวเดิมมันโอ้นั่นไงแจ็คตัวเดิมอยู่ข้างในนั่น โอ้โหนี่ จะโอ้แตกเลยนะครับข้างใน โอ้ย ใช้ไม่ได้แล้ว นะครับเอาแจ็คใหม่ใส่ก็ได้นะครับง่ายดี นี่เนาะ ลายวงจรฉีกนะครับเพื่อนๆ เอาเดี๋ยวมุมไหนดีนะ เป็นลายวงจรฉีกนะครับเพื่อนๆครับ ใส่ได้คือเก่านะ อ่ะว่ากันไปเดี๋ยวผมเอาแจ็คใส่ก่อนนะฮะหาเห็นตัวเดิมอยู่นะครับแต่ว่ามันแตกมันเห็น ความแตกข้างในแล้วมันใช้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเอาแจ็คตัวใหม่ใส่เดี๋ยวผมมาอ่านเบอร์ IC ขยายให้ฟังเดี๋ยวผมดำเนินการก่อนครับเพื่อน นั่นก็คือวิธีการแกะครับ ของ JBL งูเหลือมนะครับเป็น JBL งูเหลือมนะครับเพื่อน นะครับ JBL งูเหลือมนะครับตัวนี้นะ โอเคนะครับ นี่คือบอร์ดนะครับบอร์ด IC ภาคขยายเป็นเบอร์ MIX 2018A MIX 2018A นะครับ เห็นไหมเห็นไหม ถ้าภาคขยายมันพังนะ ตอนนี้ก็เป็นเบอร์ MIX 2018A นะครับ 5 วัตต์เลยนะ IC ตัวนี้ใช้ 2 ตัวนะครับลำโพง 2 ตัว IC ก็ 2 ตัวเช่นเดียวกัน สุดยอด สุดยอด MIX 2018A นะครับนะ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ชาร์จแล้วเห็นไหมนะครับเพื่อนๆดังไหมแล้วก็ลองกดเปิดดู โอ้ดังแน่ๆนะเดี๋ยวเอาแฟลชไดรฟ์อะไรมาเสียบก็ฟังเพลงได้แล้ว นี่เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป ดังละ
ที่มาเห็นเธอที่ไรหัว
พอละอย่าไปลองมาก ช่างวิทย์เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปนั่นเพื่อนนะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ตอนนี้ลำโพงบลูทูธ JBL งูเหลือมตอนนี้ก็ จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ